รายการนี้เหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุมากกว่าและเท่ากับ 18 ปีขึ้นไปแต่บางช่วงอาจมีเนื้อหาและถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม เยาวชนที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเสียดสีเพศหรือดูหมิ่นเพศใดๆทั้งสิ้น ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและเข้ามาดูผลงานของพวกเรานะครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะวันนี้พบ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
กับ
วันนี้เราก็อยู่กับรายการตุ๊ดเทยเกย์เม้าส์ทะลุโลกนะครับ
ตุ๊ดเทยเกย์ ทะลุโลก
วันนี้อยู่กับผมวีเจมาร์เก็ตนะครับ
และวิเจอลิศค่ะ
และกับผมวีเจน้ำพุนะครับ ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 2 กันแล้วกับรายการตุ๊ดเทยเกย์
อยู่ที่สยามพารากอนกันนะคะ
ซึ่ง ใช่ ซึ่งบอกก่อนเลยว่ากระแสตอบรับจากคลิปที่แล้วคือดีมาก ดีจริง
100 ล้านวิวใน 2 สัปดาห์ถือว่าเป็นที่ประทับใจของเราอย่างมากเลย
ดีแบบไม่คิดไม่คาดฝันเนาะ
ๆ <laughs> คือเยอะเวอร์แต่ว่าวันนี้คือเราอยู่ที่กันสยามสแควร์เนาะสยามสแควร์ซอยวัน ซึ่งแบบถ้าพูดถึงสยามคนเขาก็รู้จักกันหมดเลยเนาะมาร์เก็ต ใช่ไหม
ก็เป็นแหล่งของวัยรุ่น
ใช
วัยมัธยมวัยทำงานกันก็หลังเลิกเรียนก็มีคนชุมนุมชุลมุนกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
่
ก็วันนี้ก็มามีหัวข้อมาสัมภาษณ์กันนะคะ
วันนี้นะครับเราเป็นหัวข้อที่ในปัจจุบันเนี่ยความหลากหลายทางเพศเนาะ
ใช่
ในประเทศของเรานี้มีเยอะขึ้นเราเลยอยาก
ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างเอ่ย
ตุ๊ดเทยเกย์เลสเบี้ยนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเรา
เทยเกย์
อืม
เลยมีข้อสงสัยอยากทราบนะครับ ถึงว่าคุณนะครับมีความคิดอย่างไรกับเพศทางเลือกนะครับ
ใช่
เราก็จะ
ซึ่งวันนี้หัวข้อวันนี้เราก็ได้คัดสรรมาอย่างนี้ว่าเราควรจะทำหัวข้อนี้เนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะแบบแบ่งแยกชนชั้นหรือว่าลบหลู่เพศใดอย่างใดคือเราทำขึ้นเพื่อ
ความสนุก
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แลกสนุกสนานเท่านั้นเองเนาะยังงั้นยังไงเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
ไปเลย
สวัสดีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องถามก่อนนะครับว่าพี่มีเพื่อนเป็นตุ๊ดเป็นเกย์หรือเปล่าครับ
มีค่ะ
อ๋อแล้วพี่คิดยังไงกับเพื่อนที่เป็นตุ๊ดเป็นเกย์อะครับ
ก็สนุกดีนะคะ พวกเขาก็ happy ดีอ่ะ ก็อยู่กับพวกเขาเขาก็แบบว่าเหมือนผู้หญิงอ่ะ แล้วก็แบบว่าฮาฮาดี
อ๋อ
ฮากับเป็นบ้าที่ใกล้เคียงกันนะคุณพี่
อ่าใช่ค่ะ ประมาณนั้น
แล้วคุณพี่มีแฟนไหมครับ
มีค่ะ
โอเคถ้าสมมติว่าเราไปหาแฟนที่ห้องแล้วก็เห็นว่า แฟนเราอยู่กับผู้ชายอีกคนนึงหาอะไรกิจกรรมสนุกสนุกทำไงครับ
ก็ไม่ทำไงก็คงบอกเขาว่าถ้าได้แบบรวยๆก็ดีนะ จะได้เอาตังค์มาแบ่งกัน
<laughs> โอเคช่วยกันทำมาหากินเนาะ
ก่อนอื่นเลยนะครับพี่มีเพื่อนเป็นตุ๊ดเกย์หรือเปล่าครับ
มีค่ะ เยอะ
อยากจะถามว่ามีทัศนคติยังไงกับเพศที่สาม
ก็ ก็น่ารักดีอ่ะ มันแบบไม่ได้แบบมีอะไรที่
เป็นอะไรที่ friendly สนุกสนานใช่ไหม
ใช่
คุณพี่ถ้าคุณพี่เห็นคู่รักเพศเดียวกันเดินมาอะไรเงี้ยคุณพี่คิดยังไง
อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะ
ใช่
ถ้าเป็นเกย์อ่ะแบบถ้าหน้าตาดีก็
มีอิจฉา
ดีเลย ก็อิดนะ เพราะว่าเกย์เดี๋ยวนี้หล่อแบบหล่อมาก แต่ว่าถ้าเป็นทอมก็ชอบทอม
มีแฟนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ๋อไม่มีแฟน
ทั้งคู่นี่คบกันมานานยังเอ่ย
ปีเศษๆอะค่ะ
ของตัวเองคนไหน เดินจับมือกันอะไรเงี้ยแค่สายตาคนอื่นบ้างเปล่าว่าเป็นเพศรักเพศเดียวกันอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้แคร์นะคะ ก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ มันก็เหมือนสังคมบางกลุ่มก็ยอมรับแล้วบางกลุ่มก็ยังไม่ยอมรับอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แคร์ในกลุ่มที่เขายังไม่ยอมรับ
เชิดใส่เนาะเชิดใส่
เรามีแฟนใช่ไหมแต่ว่าเทคนิคยังไงที่จะแบบให้อยู่กับแฟนที่เหมือนแบบเพศกับเราให้แบบได้นานที่สุด
เข้าใจกันนะคะ
ความเข้าใจแบบเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าเรากลับห้องไปเจอแฟนอยู่กับอีกผู้หญิงคนหนึ่งทำไง
อันนี้ก็ตบค่ะ
ตบแฟนหรือว่าตบผู้หญิง
ตบผู้หญิง
อ๋อตบผู้หญิงอ๋อก็ถือว่าเป็นคนที่รักแฟนเนาะ
ก่อนอื่นจะถามว่าน้องเคยมีแฟนเป็นเพศที่สามหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
แล้วอนาคตเนี่ยคิดอยากจะมีหรือเปล่า
เขาก็ดูดีนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็คงอันนี้
เกย์เหรอทอม
ไม่ทุกๆเพศอะไร
แล้วแบบเคยคิดไหมว่าที่เราเป็นผู้หญิงอะเรามองตุ๊ดเทยเกย์ทอมเลสเบี้ยนอะเราในมุมมองเรามองว่ายังไง เป็นเพศที่แบบว่าเป็นปัญหาของสังคมไหมหรือว่ายังไง
เอาจริงๆส่วนตัวหนูชอบแบบพี่ๆที่เป็นเพศที่สามมากแบบไม่จะเป็นกระเทยตุ๊ดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ๆที่หนูรู้จักหลายๆคนคือประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลย แล้วก็แบบเขาการงานดีแบบบุคลิกดีอะไรแบบนี้ค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าการที่เราจะชื่นชมเขาเนี่ยเราควรที่จะชื่นชมเขาที่ผลงานความสามารถของเขามากกว่าอะไรแบบนี้มันสำคัญกว่า
ใช่แล้วก็ใช่แล้วเราก็ไม่ควรแบบมองคนที่ภายนอกเนาะเพราะว่าบางคนเขาแบบประสบความสำเร็จก็เยอะแยะใช่อ่ะคุณพี่คิดยังไงกับเพศที่สามไม่ว่าจะเป็นตุ๊ดเทยทอมเกย์เลสเบี้ยนทุกสิ่งทุกอย่าง
คิดไง
ก็ตลกดีค่ะพออยู่ใกล้แล้วก็ตลก
ตลกสนุกสนานเฮฮาใช่ไหมคนเขามองตุ๊ดเทยเกย์อย่างเงี้ยเขาไม่ได้มองแบบสร้างสรรค์อะคุณพี่แบบมีแนวทางที่ทำให้เขาแบบมองแบบอย่างสร้างสรรค์ไหม
ก็ให้มองเป็นปกติอะค่ะ ก็เป็นเหมือนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราคนนึงอะค่ะ เพราะว่าพี่ใหญ่มองแต่ภายนอกดีกว่าเนาะดูที่จิตใจดีกว่า
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งแบบเราจะเปลี่ยนมาเป็นชอบผู้หญิงด้วยกันอะ
ก็ตอนนี้ยังไม่คิดนะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ความรู้สึกว่าค่ะถ้าโอเคก็คุยได้
อ๋อมันอยู่ที่ความรู้สึกถ้าโอเคก็คุยกันได้แล้วคุณพี่ล่ะ
ก็ถ้ารู้สึกดีก็คุยค่ะ
อ๋อก็คือได้เหมือนกัน
ตอนนี้มีเพื่อนเป็นตุ๊ดหรือกระเทยอะไรหรือเปล่าครับ
ก็มีหลายคนค่ะ
ถ้าเกิดมีปัญหาแบบว่าตบกันคิดว่าสู้กระเทยได้ไหม
สู้ไม่ได้เราเป็นผู้หญิง
โอเคเราไม่ต้องสู้เขาเนาะเรารู้ตัวอยู่เนาะ
แต่ว่าเพื่อนเขาที่เป็นพวกกระเทยอะไรอย่างงี้ก็เขาก็นิสัยดีนะ
แต่ถ้าสมมติว่ากระเทยแย่งผัวเรา
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ใช่หรอกกระเทยเขาเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมเนาะเขาไม่ทำ
เกย์ทอมก็ตุ๊ดกระเทยยังไงก็เป็นคู่รักกันเยอะก็คิดยังไงคะ
เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าสมัยนี้สังคมก็ค่อนข้างจะเปิดกว้าง แล้วก็สิทธิเสรีภาพของคนในยุคนี้ค่อนข้างจะ มีบทบาทมากขึ้น แล้วก็ สิทธิส่วนบุคคลก็คือมีบทบาทมากขึ้นสำคัญมากขึ้น ก็ผู้คนจะอาจจะมองข้ามเรื่องเพศไป อาจจะเป็นมองมุมมองการให้ความสำคัญกับความรู้สึกอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับ
มีโอกาสไหมวันหนึ่งเราจะเป็นเลสเบี้ยนหรือว่าชอบผู้หญิงด้วยกัน
ไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งน้องมีแฟนเป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วน้องก็รู้ทีหลังว่าแฟนของน้องน่ะเคยคบกับผู้ชายมาก่อนจะมีความรู้สึกยังไง
บอกไม่ถูกค่ะ อาจจะแบบ stun อย่างเงี้ย
เลิกไหม
เลิกค่ะ
ทำไมอ่ะเรารักกันดีอ่ะแค่รู้ว่าเขาเคยกินผู้ชายด้วยกันมาก่อนทำไมต้องเลิก
อาจจะไม่ชอบอ่ะ
อ๋อไม่ชอบรับไม่ได้ที่ต้องไป
ใช่ค่ะ อาจจะรับไม่ได้
แบบแฟนเราอ่ะ เป็นเกย์โดยที่เราไม่รู้อ่ะ
ก็ ถ้าเป็นหนูหนูรับได้ค่ะ
รับได้ รับได้เหรอ
เป็นคนที่ชอบผู้ชายลึกลับ ถ้าเกิดเป็นแฟนอะกับผู้ชายหรือกับผู้หญิงเนาะคิดว่าอันไหน happy กว่ากัน
ก็ทั้งคู่ค่ะ
ทั้งคู่
ทุกวันนี้คิดยังไงกับเพศที่สามตุ๊ดเทยเกย์ทอมเลสเบี้ยน
ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าเปิดกว้างขึ้นนะหนูรู้สึกว่า ไม่ว่าเพศไหนอะมันก็รักกันได้เนาะพี่แบบมันอยู่ที่ใจอะหนูว่าทุกวันนี้ใครมันก็คนเท่ากันอะใช่แบบ คนเรามันเกิดมาสมบูรณ์ได้เขาก็เนาะ
ในฐานะที่พี่เป็นผู้หญิงนะพี่เคยมีความคิดแบบว่าชอบผู้หญิงด้วยกันไหม
ชอบแต่ก่อนแบบก็เคยคบผู้หญิงด้วยกัน ตอนเด็กๆแบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ happy
ใช่ปะ
ไม่ตีไม่ถึงกับตีก็
ไม่
ใช่
เป็นแฟนกันไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ตอนประถมมัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นยัง
ก็ happy นะ
แล้วทุกวันนี้ชอบผู้ชาย
ก็ชอบ
ไม่ความรู้สึกมันต่างกันไหม
ต่างนะ ตอนนั้นมันคือแบบว่ารักเด็ก ๆ ใช่ไหมพอเรามหาลัยเราก็แบบว่า พอคบผู้ชายเรารู้สึกว่าเออมันใช่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทุกวันนี้
เราชอบ
กระเทยอ่ะสวยกว่าผู้หญิงอีกนะ แล้ววันหนึ่ง
ชอบจริง
แล้วเอาแล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะโดนกระเทยแย่งแฟนไปจะทำยังไง
ก็ไม่
ตบหรือปล่อยให้หรือยอม
ใช่สู้ไม่ได้
คิดยังไงกับตุ๊ดเทยเกย์พวกเพศที่สามเนี้ยมีความรู้สึกยังไง ในมุมมองของเรา
ไม่อะไรนะหนูก็มันก็โอเคอ่ะมันก็เฮฮาดีอยู่ทุกวันอะไรอย่างงี้
ถ้าเป็นเพื่อนนี่เราก็รับได้ใช่ไหม
รับได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า เรามารู้ทีหลังว่าแฟนเราเป็นตุ๊ดอย่างเงี้ยเรารับได้ไหมแอปแมนมาจีบเราอย่างเงี้ย
หนูก็ด่า แบบว่าโอ้ my god
แบบพี่บัวขาวอย่างเงี้ยใช่ไหมช็อกใช่ปะ
อะไรวะ
วิธีการใช้ชีวิตคู่และวิธีการปรับความเข้าใจในชีวิตคู่เนี่ย ยังไงเอ่ย
ก็อย่างหนึ่งก็ต้องเรียนรู้เข้าไปด้วยกันนะครับ อย่างเราเป็นผู้ชายใช่ไหมเราบางทีก็ต้องยอมเขาบ้าง แต่เรื่องที่ยอมเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันสมควรยอมหรือไม่สมควรยอม บางครั้งผู้หญิงเขาก็มีอารมณ์มุ้งมิ้งหนุ่งหนิงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้อง ศึกษาความเข้าใจเข้าใจอารมณ์เขาเยอะๆครับ
อันนี้คือความคิดของผู้ชายเนาะแน่นอนความคิดของผู้หญิง
ก็ถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงเราก็จะแบบว่า เราก็จะมีอารมณ์น้อยๆหน่อยๆเนาะอย่างบางทีแบบว่าเรา เราไม่ได้พูดออกไปอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เข้าใจเรา ต้องให้เราแบบว่าพูดให้เขาฟังเขาถึงจะเข้าใจว่าเอ้ยเราคิดอย่างนี้นะ
ใช้การพูดแล้วก็ปรับความเข้าใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะคุณพี่มีความรู้สึกบ้างไหมว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะเปลี่ยนเป็นเพศตรงข้าม <laughs> คือหรือว่า
อ๋อความรู้สึกที่จะเปลี่ยนคงไม่มีหรอกครับแต่ว่าเพื่อนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันที่เที่ยวด้วยกันตอนแรกก็จีบผู้หญิงด้วยกันพอเข้ามหาลัยมันก็อาจจะแบบว่าชอบด้วยกันก็นี่ก็จากประสบการณ์จริงมันก็บอกตรงว่ามันก็เริ่มชอบผู้ชายแต่ทุกวันนี้ก็ยังไปเตะบอลด้วยกันไปว่ายน้ำด้วยกันไปกินเหล้าด้วยกันแต่เพียงแต่เราก็มองว่าเขาก็เหมือนคนปกติคนหนึ่งส่วนผมมองว่าเขาก็สนุกสนานนะ มันเป็นความคิดของเขาเราเปิดใจรับเขาผมว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติ
แล้วคุณพี่เราคิดยังไงเกี่ยวกับเพศที่สามแบบตุ๊ดเทยเกย์อย่างเงี้ยแบบ
ก็คิดว่า เขาก็เหมือนเป็นเพื่อนเราปกติเนาะคนเขาก็นิสัยดีด้วยนะเขาเข้ากับเราง่ายเขาอาจจะเข้าใจเราได้เหมือนเราเป็นเพื่อนสาวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็แบบเป็นประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะบางคนที่เขามีความคิดมุมมองดีๆก็มีเยอะ
สำหรับคุณพี่เนาะมีแฟนเป็นหนุ่มหน้าคมหนุ่มหล่อถ้าวันหนึ่งมีกระเทยที่สวยๆมากๆมาแย่งแฟน ทำยังไงมาแย่งพี่คนนี้ไป
อันนี้ก็เคยถามเขาบ่อยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเห็นแบบว่าเห็นแบบ กระเทยสวยๆอย่างเงี้ยคิดยังไงบ้างเขาก็บอกว่า ไม่คิดอะไรแต่เราบางทีเราเห็นเราก็แบบอุ้ยเขาสวยกว่าเราด้วยเยอะเนาะ แต่ว่าก็แบบว่าก็ขำๆค่ะก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่า ก็ยังเชื่อใจเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคงั้นเราทั้งสองคนก็ขออวยพรให้พี่และขอรักกันนานๆนะคะ
พี่คิดยังไงกับตุ๊ดเทยเกย์หรือว่าเพศที่3เพศทางเลือกอย่างนี้
ก็คิดว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันเป็นคนที่มีลักษณะอีกแบบหนึ่งเหมือนคนทั่วไปที่ต่างก็จะมีลักษณะที่เป็นของตัวเอง
คือผู้ชายบางคนเขาจะแอนตี้กระเทยไงกระเทยนี้สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ใช่ไหม
ถ้าสำหรับผมก็ได้ครับ
แต่คือโดยรวมแล้วเราก็รู้สึกโอเคกับเพศที่3ใช่ไหม
ก็โอเคค่ะ มีสีสันดีค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกพวกเขาหรือเปล่า
ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ครับ
แล้วอยากบอกอะไรกับคนที่มองเพศที่3ในแง่ลบหรือเปล่า
เขาก็เป็นคนปกติเหมือนคนเหมือนใช่ครับก็อยากให้ใจกว้างนึงก็คือ
ใจหล่อมากเลยอ่ะ
ก็คือเขาก็เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปที่แต่ละคนก็ต้องมีรสนิยมที่แตกต่าง
พี่มีแฟนยังอะครับ
ยังครับ
โอเค <laughs> ยังไม่มีแฟน คุณพี่มีทัศนคติยังไงกับเพศที่3ครับ
ก็ถ้าโดยส่วนตัวนะมีเพื่อนที่เป็น เพศ3-4อย่างเงี้ยเยอะ
มีอยู่แล้ว
ใช่แต่แบบ เจอเพื่อนก็ดีบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี
บางคนก็ดีบางคนไม่ดีมันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ธรรมชาติ
เพื่อนสนิทมีไหม
เพื่อนสนิทมี
อ๋อโดยปกติแล้วก็รู้สึก happy กับเพศที่3อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เขาก็จะแบบว่าคุยสนุกมีท่าทางอะไรหรือว่า
ชอบใช่ไหม
ใช่
บางคนเขามีทัศนคติแบบว่าในเชิงลบกับเพศที่3พี่คิดยังไงอยากบอกอะไรกับคนเหล่านั้นหรือเปล่า
เปิดใจดีกว่า
ใจกว้าง
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลึกๆแล้วเขานิสัยเป็นยังไง คือเราอาจจะเจอเพศที่3ที่นิสัยดีทัศนคติเราก็จะบวก
ดีชั่วไม่ได้อยู่ที่เพศเนาะ
ใช่
<laughs> นี่คือผู้หญิง
นี่คือทอม
อ๋อ ตอนนี้ happy ดีกับที่อยู่เป็นอยู่ใช่ไหม
happy ค่ะตอนนี้ก็ได้หมดพี่ได้หมดถ้าเจอผู้ชายดีๆ
ได้หมดอ๋อได้หมดนี่คือได้ผู้ชายด้วยผู้หญิงก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
คิดไหมว่าวันหนึ่งแบบชอบผู้หญิงด้วยกัน
ก็มี แบบชอบผู้หญิง
แฟนไปเลยนะ
ได้
คือยังไงก็ได้ใช่ไหม
ยังไงก็ได้
แล้วไลฟ์สไตล์การแบบมีแฟนของเราเป็นยังไง
เอาตอนนี้ก็ชอบผู้ชาย
อ๋อ
ใช่ใช่ตอนนี้ชอบผู้ชายก็มีลังเลบ้าง
มาร์เก็ตฉันว่าสองคนเนี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง
แฟนไม่ถามก่อนเลย
เอามีค่ะ
ดูหน้านิ่งๆแฟนผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
มีมาหมดแล้ว
อ๋อมีมาหมดแล้ว พี่เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้คุ้มค่ามากเลยนะเอาจริง
หญิงล้วนมาไงพี่มันก็ต้องมีบ้าง
ล้วนมันแบบได้หมด
เอาผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยแฟนแบบไหน happy มากกว่ากัน
ก็ชอบผู้ชายมากกว่า
ผู้ชายมากกว่ายังไงมันก็ต้องผู้ชายอะเนาะ มันก็ต้องผู้ชายอะเนาะ
ผู้ชายเหมือนกัน
ใช่
อันนี้คือยังไงก็ได้อันนี้ก็ต้องผู้ชายเท่านั้น ตอนนี้คือเราสำหรับ EP ที่2รายการตุ๊ดเทยเกย์เนาะ
ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วเราได้เห็นมุมมองของคนหลายๆคนที่แบบว่ามีทัศนคติยังไงกับเพศที่3ใช่ไหมแล้วก็ส่วนใหญ่เลย 99.9% เลยคือเขามีทัศนคติที่เป็นเชิงบวกกับเพศที่3ทั้งนั้นเลยเนาะเราก็รู้สึก happy ดีใช่ไหม
นี่ยังไม่เห็นลบเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีลบนะ
แต่ว่าทุกคนมีทัศนคติที่ดี
ไม่มึงหรือว่ามันเป็น
ว่าประเทศเราเป็นประเทศที่เปิดในเรื่องเพศได้เนาะ
แล้ว EP ต่อไปคือ EP ที่3เราก็จะมาติดตามว่า
เราจะมาในหัวข้ออะไรกันฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ใช่แล้วก็ขอขอบคุณร้านบีดักคาเฟ่นะครับสยามสแควร์ซอย1นะครับที่ให้การสนับสนุนในการเป็นสถานที่ในการปิด ของเราเนาะ
โอเคครับ
ใช่
สำหรับวันนี้แล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะ